อุ้ย มีคนซื้อมาของมาฝาก อะไรเอ่ย ว้าว เต็มเลย
อ่ะ
นอน
ผู้ชายค่ะ
มีข้าวกล่องนะทุกคน ผัดกะเพราปลาหมึกของเตยอะไร
สับ
ฮะ
หมูสับ
ของเตยหมูสับนะคะทุกคน
โอ้ย
เนี่ยเราต้องหานี่กันเราต้องแบ่งครึ่ง
ไม่แบ่ง
แบ่ง
ยังไงอะ
คุณละครึ่งมา
โอเค
ไง ไม่ใช่แหละ
อร่อยอ่ะ
อร่อยเหรอ
อืม อืม
ร้อนเลย มีแหนมด้วยนะทุกคน ฟังน้องนี่ไลฟ์สดอยู่นะทุกคน เสียงอาจจะเข้ากล้องนิดนึง นี่ แล้วก็มาดู น่ากินไหม น่ากินเนาะ น่ากิน แล้วก็ เดี๋ยวมาเจอกันคลิปหน้านะคะ คลิปนี้ก็แค่นี้ค่ะ <laughs> กินก่อนนะคะ บ๊ายบาย โอ้ เสียงกิน โอ้โห <laughs> แสงเขา